สวัสดีค่ะ เออเราไม่ได้เจอกันในลักษณะแบบนี้นานแล้วค่ะ ตอนนั้นดิฉันผ่านการทำ ไลฟ์สดแบบ เสร่อเสร่อ แล้วหลังจากนั้นก็ เข้าสู่มนต์ดำของการทำหลังบ้าน แล้วก็พบว่าไม่ชอบทำหลังบ้านสักเท่าไหร่ ก็เลยต้องมา เอ่อ ใช้วิธีแบบทางลัดโดยการ พูดอัดแล้วก็อัพเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รื่นรมทั้งสองทาง แต่ที่มันไม่รื่นรมกว่านั้นก็คือว่ามันเป็นระยะของการที่ มันเข้าสู่โหมดของความ ของความประหลาดสำหรับการเป็นพลเมืองของประเทศนี้ที่เราแบบ เราคงจะป่วยด้วยโรคอะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่ ไม่ค่อยมีความสุขกับการตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปต่อเนื่องในชีวิตประจำวันน่ะมันเฝ้ารอ แต่มนต์ดำของข่าวสารแต่ละวันแล้วเราก็ บางครั้งเราก็จะมีพลังงานที่จะแบบ ไปทำคลิปแบบปุบปับจำได้ไหมคะเดี๋ยวดิฉันต้องลบคลิปพวกนั้นเพราะว่าดิฉันติด เอ่อติดลิขสิทธิ์บานแบะ อย่างเช่นดิฉันรีวิวหนังสือเรื่องตรุงปะดิฉันก็ติดลิขสิทธิ์นะดิฉันไม่นึกเลยเพราะว่าเราไม่ได้เปิดหนังสือสักหน้าหนึ่งเราพูดสดแล้วก็อัด แล้วก็ไปตัดในแง่ของการอัดเสียงเอออาอะไรให้ออกไปแล้วก็ เอามาร้อยเรียงแต่พอเราขึ้นภาพ ตุงประเท่านั้นเอง ถึงภาพปกหนังสือตุงประจบเลยเราติดลิขสิทธิ์ยาวแล้วเราก็พยายามแก้ แล้วทีนี้ ความที่เราดู เราดูเรื่องอะไรอะเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์อะที่เวลาเวลาดึงเพลงเข้ามาแล้วเขาจะต้องรีบร้องเพื่อให้แบบ เลี่ยงลิขสิทธิ์อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะเราก็เออเอามั่ง <laughs> เราทำปุบปับมากเลยชุดที่เป็น เอ่ออดอซ่า ร้องสองเพลงสู่ฝันอันยิ่งใหญ่กับ เอ่อ นางอดอนซ่าไม่ใช่สิเปิดสองเพลงยังไม่ได้เข้าถึงอดอนซ่าเลยแล้วก็ฝันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงคราวร้องเพลงอดอนซ่าเว้ย แค่ร้องเพลงหนึ่งเอ่อตอนดองกิโฮเต้ชวน ขึ้นมาเข้าสู่สังเวียน ของการต่อสู้ แล้วก็มาเจออดอซ่าก็เริ่มร้องเพลงสู่ฝันละเฮ้ยเธอมาฝันแบบนี้สิ แค่ปูเรื่องเองแล้วก็ฝันเว้ยฝันว่า จะทำอะไรต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะต้องไปฝึกร้องอดอซ่าคือตั้งแต่เราพบ คลิปของบุษบาบันนะนะเราก็รู้สึกอ๋อมันมีอย่างนี้ มันมีโอเปร่าแบบนี้มันมีทางของมันอย่างนี้แล้วเราอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเรา หลงไหลกับละครเวทีกึ่ง โอเปร่าหรืออะไรเงี้ยจริงๆเราไม่ได้กระดิกหูเลยพวกนั้นนะเราไม่ได้ดัดจริตแต่ว่าเราฟังครั้งเดียวเราก็จบเลยแล้วเราก็แบบเอ้ยอยากจะมาไตเติ้ลเราก็เอาไตเติ้ล อันนี้เราพูดถึงเพลงของบุษบาบันที่ เล่าถึงชัยวรมันที่เจ็ดและอินทรเทวีแล้วก็นาง ชัยเทวีขอเรียกชัยเทวีต่อให้ทางวงการโอเปร่าจะไปตั้งชื่อเธอเพื่อให้มันมิกกับเสียงที่จะร้องมาแต่ขอโทษเถอะคุณก็ทรยศกับชัยเทวี ชัยเทวีนี่เป็นมเหสีองค์แรกของชัยวรมันนะ คุณทรยศในแง่ที่ว่าคุณไม่ได้ บรรจุเสียงของการเปล่งวาจาที่เกี่ยวข้องที่จะสรรเสริญชัยเทวีอย่างแท้จริง วงการก็เป็นอย่างนี้แหละ คือเราอ่ะก็ไปถอดนะเราก็ไม่ได้ว่าหูเราจะกระดิกในวงการของเพลงประเภทฟังยากพวกนี้ แต่เราก็ไปถอดถอดเฮ้ยมันไม่มีชัยเทวีเลยแล้วมาเอา ชื่อชัยเทวีมาทำไมสรุปเอามาประดับอินทรเทวีก็ยังดีฝรั่งยังไม่ลืมเนาะ แต่วงการของกัมพูชาลืมหมดไม่เคยเอาไม่เคยรำลึกถึงอ่ะ อันนี้ก็พูดไปเรื่อง เชิง ศิลปะ และวัฒนธรรมไปแล้ว โอมเทวีอัปสารา แต่เราก็รู้ว่าตอนนั้นอ่ะเราตอนเราอ่ะ เอามาร้อยเรียงจริงๆแล้วเราจะเล่าให้ฟังคลิปคลิปที่เกี่ยวกับเรื่อง ดอนคิโฮเต้เนี่ย เราอะทำชุดเชนออกมาละ เชนคือเป็นหนังซีรีส์ญี่ปุ่นสองพันแปดที่สร้างมาตอนนั้นสิบห้าปีมาละพูดถึง นายกมือใหม่ หัวใจประชาชนเราก็แม่งแบบอันนี้มันเป็น wording ที่ทำให้เราแบบ มีมีพลังงาน นายกมือใหม่แต่จริงๆไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่แม่งแบบเก๋าเกมมาก คือพรรคก้าวไกลอ่ะนายกว่าที่นายกพิธาเอ้ยเรามาเปรียบเทียบกับ พระเอกเรื่องเชนอ่ะเอ้ยมันมีฉากแม่ง <laughs> คิดง่ายๆแบบคนมือใหม่อ่ะแล้วมันก็แก้ปัญหาทะลุปุโป่งหลายเรื่องหมายถึงว่าตอนที่เขาเป็นนายกนะของญี่ปุ่นแต่ของเรายังไม่ได้เป็นนายกแต่มันมีฉากที่แบบว่า เอ้ยกินนี่สิง่ายจะตายทำแบบนี้นะแต่เดี๋ยวถ้าในเชิงการเมืองเดี๋ยวเราไปแก้กฎหมายนะ เราทำแบบนี้สิเราอะไรง่ายมัน มันเป็นวิธีคิดที่มันเป็นลบล้างพวก การเมืองแบบเก่าอะ และผนวกกับเมื่อคืน ที่มีการสรุปของสองพรรคใน เกือบจะดิววินาทีสุดท้ายซึ่งมันดิวมาหลายรอบมากแล้วแต่ละดิวมันทำให้เราแบบ มันหมดพลังงานมันไม่ได้ผลิต คลิปอะไรต่อมาเลย จริงๆแล้วพอเราผลิตคลิปเอ่อดอนกิโฮเต้คลิปนั้นมัน เจอลิขสิทธิ์เข้าไปแรงมากแล้วก็ยังแขวนอยู่นะเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราจะเอาออกแล้วเพราะว่าเรา เราตั้งแต่เราผ่านกฎ YouTube มาเนี่ยเรายังไม่เคยได้สตางค์เลยเราต้องสะสมให้ได้สิบเหรียญก่อนแต่เราสะสมยังไม่ทันได้สามเหรียญเลยเราก็เจอลิขสิทธิ์ตีตกลงมาเหลือเหรียญนิดๆตอนนี้ไม่ถึงเหรียญละ แล้วเราก็บอกเออมึงอยากเอาไปก็เอาไปเลยเอาไปให้หมด เพราะว่าเราก็ ต่อสู้กับ ความรู้สึกของเราว่าเราอยากจะทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมที่เราอยากทำทำแล้วมันหมดพลังงาน แต่เราขอสรุปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะแบบก็คือไม่ว่ากรณีใดของการเดียวระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเมื่อคืนที่ได้มาซึ่งประธานรัฐสภา หรือเปล่า เราก็เลยคิดดูว่าเอออย่างที่หมออ๋องพูดก็ถูกนะ บอกว่าเขาพรรคก้าวไกลหรือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เชื่อระบบคนดีนะเชื่อในคนเลวแต่มีโอกาสทำสิ่งที่ เลวไม่ได้ ก็มันก็จะเหลือคนที่ มีคุณภาพกับสังคมตามมา เราก็เลยจะบอก กับทั้งวงการ วงการฟุตบอลหรืออะไรที่มันกำลังจะแบบเฮ้ยเห็นความ พังเป็นด้านๆเนี่ยเอ๊ะหรือมันพังหรือมันมีการเล่นเกมเพื่อให้พังเพื่อให้ไปสู่การสมประโยชน์บางอย่างซึ่งยังเป็นแนวคิด เก่าอยู่แต่ตราบใดก็ตามที่คุณไม่สังคายนาหรือไม่ทำลายโครงสร้างหรือไม่สร้างโครงสร้างใหม่ขึ้นมาที่มันมี ความโปร่งใสการตรวจสอบคนคนไม่จำเป็นต้องดีอ่ะ แต่คุณต้องอยู่ตามขั้นตอนของการถูกตรวจสอบได้เนี่ย แล้วสังคมมันก็จะไปได้ อันนี้ก็เลยจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ ประเทศนี้มันมีแต่ไดโนเสาร์หรือเปล่านะ เราจะย้อนไปเลยว่าตอนนี้เราไปเปิดโผคอรมอของเขมรที่กำลังรักษาการและกำลังจะเปลี่ยนผ่านเป็นรัฐบาลใหม่ ล่าสุดที่มีการเปิดสภาไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ย เมื่อสิบวันเอง เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะผ่านรัฐธรรมนูญตัวหนึ่งให้ตัวเองได้ประโยชน์ของพรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเนี่ยนะรวมรวมแล้วเกือบ แปดพัน ปีแม่งในนั้นมีแต่คนอายุแปดสิบบวกกว่ากว่าเจ็ดสิบบวกกว่ากว่าเฉลี่ยออกมาแล้วเราคูณไปคูณมาเออเกือบ แปดพัน เจ็ดพัน กว่าปี อันนี้มันยิ่งกว่ายุคเขมรแดงที่ได้อำนาจตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแล้วก็เกิด ขึ้นครองตำแหน่งมาเรื่อยๆเนี่ยมาถึงวันนี้จะประมาณเนี้ยเพราะว่า บางคนก็ จะเก้าสิบแล้วเช่น เฮงซัมรินเนี่ยซึ่งเป็นอดีตเขมรแดงมาก่อนอะตอนนี้เป็นประธานรัฐสภาคนที่หนึ่ง อายุแปดสิบเก้าอะ ถ้านับแบบ เออถ้านับแบบบวกลบนะ เกิดสองสี่เจ็ดเจ็ด แปดสิบเก้า อายุอาวุโสกว่าท่านวันนอของเราซะอีก ใครได้นั่งตำแหน่งนี้ก็อัตโนมัติได้เป็นสมเด็จเข้าไปอีก มีบรรดาศักดิ์ กลายเป็นพวก สายเอ่อทาง ใช้คำว่าอนุรักษ์นิยมคงไม่ถูกแต่ใช้คำว่า กลายเป็น แนวสมบูรณา ไปแล้วอ่ะเพราะว่า รองจากสมเด็จก็เป็นออกยาซึ่งเป็นพวกมัคคหบดีของประเทศอีก แล้วก็ทำ มีหน้าที่ของการหาเงินให้รัฐบาลไปอ่ะคิดดูมันก็เหมือนกับสมัยก่อนคือออกยากลาโหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพียงว่าหากินทางธุรกิจให้กับตัวเองด้วยก็ได้ คือมันเป็นเรื่องของ เวลาที่ฉันพูดว่ามันเหมือนเข้าระบอบสังคมนิยมหรือพรรคจัดพรรค จัดตั้งหรือพรรคคอมมิวนิสต์ อันนั้นเป็นแค่มุมเล็กๆของปลายๆนะเพราะว่าระบอบฮุนเซนมันยาวนานจนมัน เปลี่ยนแปลงตัวเองมาสารพัดทุกวิถีทาง เรื่องคุณภาพของคนเนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแนวคิดของก้าวไกลหรือว่า อะไรอวัฒกรรมของปฏิพัฒน์สันติพาดา ที่พูดถึงตรงเมื่อสักครู่อะที่ว่าเออระบบของเราไม่ได้ ไม่ได้เชิดชูคนดีเพียงแต่ปกป้องไม่ให้คนเลวมันมีโอกาส ทำอะไรมาก เราพูดในกรณีที่เราเอาวาทกรรมของเขามาแต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือประเทศนี้จริงๆใจใจจริงมันอยากมี คนดีคนเด่นคนทำเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆแต่ระบบมัน มันเหนี่ยวรั้งไม่ให้ ไม่ให้มันเดินหน้าไม่ให้ องคาพยพ ในแต่ละส่วนที่ตัวเองเข้าไปนั่งเป็นนอมินีหรือว่าเป็นอะไรเป็นตัวแทนของฝ่ายใดก็ตามเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้มันไม่ใช่แต่ ระบบ ซิสเต็มของการเมืองเท่านั้น
โอมเทว
เอาละเข้าถึงคิว
ีอัปส
วัน คือเกี่ยวกับกัมพูชาดีกว่า
รา